ขอบคุณเพื่อนบ้านที่มีหัวใจสีเขียวเหมือนกันนะครับ ที่ชื่นชอบแล้วก็ร่วมตัดสินใจมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับโครงการคันนาวิลล์ เนื่องจากโครงการเรามีการตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดีนะครับ ทางเราจึงมีแผนที่จะพัฒนาโครงการคันนาวิลล์เฟสพิเศษ แล้วก็เฟสที่ 2 ขึ้นมาเร็วๆนี้นะครับ สวัสดีครับ ผมโจ้ครับ วุฒินันท์ดวงลาปา เป็นเจ้าของโครงการคันนาวิลล์ครับ เราเปิดโครงการมาเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2565 จนถึงวันที่ 29 เมษายน เป็นระยะเวลาประมาณ 2 เดือนครึ่งนะครับ ผมก็ได้ตามหาเพื่อนบ้านที่มีหัวใจสีเขียวเหมือนกัน ครบทั้งหมด 16 แปลงแล้วครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมประทับใจแล้วก็ภูมิใจมากๆครับ วันนี้ผมเลยอยากจะมาขอบคุณเพื่อนบ้านที่มีหัวใจสีเขียวเหมือนกันนะครับ ที่ชื่นชอบแล้วก็ร่วมตัดสินใจมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับโครงการคันนาวิลล์นะครับ วันนี้ผมประทับใจมากๆ ผมต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยครับผม และผมมีข่าวดีสำหรับเพื่อนบ้านที่พลาดจากการเป็นเจ้าของโครงการคันนาวิลล์เฟสที่ 1 ไปนะครับ ตอนนี้ไม่ต้องเสียใจครับ เนื่องจากโครงการเรามีการตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดีนะครับ ทางเราจึงมีแผนที่จะพัฒนาโครงการคันนาวิลล์เฟสพิเศษ แล้วก็เฟสที่ 2 ขึ้นมาเร็วๆนี้นะครับ ซึ่งผมอยากจะบอกเลยว่าเฟสพิเศษแล้วก็เฟส2เนี่ยมีความพิเศษ ไม่น้อยหรือไม่แพ้กับเฟสที่ 1 แน่นอนครับผม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดินน้ำลมไฟแล้วก็สังคมนะครับ ยังคงคอนเซปต์เดิมครับ เรายังพัฒนาที่ดินตามพรบจัดสรรถูกต้องตามกฎหมายอยู่เหมือนเดิมนะครับ ถนนในโครงการเราก็ยังเป็นถนนคอนกรีตเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะมีท่อระบายน้ำทั้งสองข้างนะครับ มีพื้นที่ส่วนกลาง มีนิติบุคคลนะครับ แน่นอนถ้าเกิดว่ามันมีสาธารณูปโภคแบบนี้นะครับ มันจะมาพร้อมกับความสะดวกสบายแล้วก็ความปลอดภัย อันนี้เป็นจุดเด่นของโครงการเราเลยครับผม ทีนี้ผมเลยอยากจะเปิดให้ลงทะเบียนรอบพิเศษนะครับ ก็คือรอบ VVIP นะครับ รอบนี้จะเป็น รอบลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิพิเศษ รับโปรโมชั่นพิเศษนะครับ เฉพาะคนที่ลงทะเบียนในรอบนี้เท่านั้นนะครับผม โดยสามารถติดตามเพื่อรับข่าวสารโครงการคันนาวิลล์นะครับ เฟสพิเศษ เฟสที่ 2 รวมถึงการลงทะเบียนได้ที่เพจ Facebook WeLand Asset นะครับ แล้วก็ทางเว็บไซต์ WeLand Asset และอีกช่องทางหนึ่งครับ เพจอสังหาสำเร็จรูป by โคโจนะครับ สามารถติดตามได้ทางช่องทางนี้เลยครับ สุดท้ายนี้ผมอยากจะชวนทุกคนมาร่วมสร้างสังคมคุณภาพไปกับเราครอบครัวคันนาวิลล์ ขอบคุณครับ